สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รัก พร้อมกับเอฟซีทุกๆ ท่านครับ มื้อนี้ทีมงานหมอลำเทิ่งพาท่านผู้ชมมาเบิ่งหมู่เพิ่นตัดข้าว ขี่รถมานำทางเห็นเพิ่นตัดข้าวอยู่ก็เลยจอดรถแล้วก็ย่างมาถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน เพิ่นตัดข้าวให้งัว ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าให้งัว ว่าซั่น ตัดหญ้าในนา ตัดหญ้าในป่าข้าว รู้สึกว่า โอ้ หญ้างามคัก งามกว่าข้าวอีกนะครับ ท่านผู้ชม หญ้าเนี่ยมันขึ้นมา มันเป็นหญ้าอิหยังเขาเอิ้นหญ้าผือนาน่ะนะท่านผู้ชม เป็นหญ้าผือนา ตัดออกให้เบิด ตัดออกเทิงข้าว ตัดออกเทิงหญ้า เมื่อเฮาตัดแล้วเฮาก็มาหอบหญ้าที่ตัดแล้วเอาไปให้งัวกิน แล้วปล่อยให้น้ำมาขังบัดนี้ ปล่อยอัดน้ำใส่ น้ำมันก็สิท่วมเหง้าหญ้า ข้าวมันก็สิโผล่ขึ้นมา เหลือแต่ข้าวท่านผู้ชม บ้านพี่น้องเฮ็ดแนวนี้บ่ ทางบ้านหนองเงินห้อย ตำบลนากระแซง อำเภอเดชอุบลนี่ เพิ่นต้องตัดข้าวออกเบิดเด้ ตัดข้าวตัดหญ้านี่ตัดออกให้ปัดได้ในนาเพิ่น แต่ว่าผมมายืนเบิ่งอยู่ข้างคันแทนาเพิ่น ป๊าดโธ่ ตัดจนจ้ำแฮะๆ ดินเลยนะครับ มันก็สิตัดอยู่เหนือน้ำอยู่นิดหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้น้ำมันก็ยังบ่ทันหลายปานใด เพราะว่าเพิ่นเป่งออก เพิ่นว่า เป่งน้ำออกก่อนจั่งตัด เพิ่นว่า บัดทีนี้หลังจากตัดแล้ว หุบหญ้าม้วนเพิ่นตัดแล้วนี่ หุบออกไปให้งัวแล้ว เพิ่นก็สิอัดน้ำบัดนี้ อัดน้ำใส่ให้มันท่วมขึ้นมา ท่วมขึ้นมา ข้าวมันก็ทั่งเหนือน้ำขึ้นมา หญ้าขึ้นบ่ได้ ว่าซั่นเพิ่นว่า จั่งว่าพี่น้องจั่งค่อยเบิ่งตอนต่อไป ท่านผู้ชมเบิ่งตอนต่อไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ตัดหญ้าในป่าข้าว โอ้ย ลางเทื่อก็เป็นตาเสียดายนะท่านผู้ชม เป็นตาเสียดายข้าวนะ เพราะว่าเขาตัดออกเบิด ตัดออกจนแปนเอิดเติดเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าหญ้ามันหลาย ข้าวมันหน่อย หม่องมันบ่มี มันก็บ่มีดอกว่า หม่องที่เพิ่นมาสาบใหม่ หม่องที่เพิ่นมาดำแซมน่ะนะ ตอนนั้นมันน้ำท่วมเนาะ ตอนหว่านใหม่ๆ น้ำมันท่วม มันเกิดบ่ได้ อยู่นำมุม มันอยู่นำแจงกันน่ะ บัดทีนี้มันเกิดบ่ได้ เพิ่นก็ไปหาถอนที่หม่องมันเกิดถี่ๆ แน่ เอามาแซมใหม่ เอามาสาบใหม่ เมื่อเอามาสาบใหม่แล้ว หญ้ามันก็บ่ขึ้นบัดทีนี้ แต่ว่าตอนตัดนี่เพิ่นสิตัดออกให้เบิด ตัดออกให้หมดเลย ท่านผู้ชม ตัดออกให้หมดเลย หลังจากหั้นจั่งปล่อยให้มันขึ้นมาบัดทีนี้ มันสิขึ้นมาเหนือหญ้าเลยบัดทีนี้ เพราะว่า หญ้านี่มันแก่แล้วนะครับ ทางบ้านพี่น้องได้เฮ็ดแบบนี้บ่ เฮ็ดแบบคือทางบ้านหนองเงินห้อยเฮ็ดบ่ เพราะว่าทางนี้เพิ่นสิเฮ็ดเกือบทุกนาเลย ยกเว้นนาใดเพิ่นบ่อยากตัดนี่เพิ่นคือปล่อยไว้ แต่ว่าหญ้ามันก็แก่ ถ้ามันแก่ตัวแล้ว ข้าวมันก็สิโผล่เหนือป่าหญ้าขึ้นไป มันก็พอได้อยู่ แต่ว่าบ่ดีคือตัด ถ้าตัดนี่ เวลานั้นแล้วนะครับ ท่านผู้ชม เวลาข้าวมันขึ้นมาแล้ว มันก็สิท่วมตอหญ้าที่เฮาตัดนี่ แล้วเฮาสิเห็นแต่ข้าวขึ้นมา โอ้ย งามเด้ท่านผู้ชม เห็นหมู่เพิ่นเฮ็ดงาม อันนี้บ่แม่นนาผมเด้อ ผมเป็นนาหมู่เพิ่น นาไทบ้านเพิ่น ผมไปตัดต้นกฐิน พอดีผมแวะมาเห็น อีกตรงทางหนึ่งนี่เพิ่นอันนั้นบัดทีนี้ เพิ่นเลี้ยงงัว เพิ่นบ่เฮ็ดนาตัวนี้ งัวเพิ่นมีอยู่ 14 ตัว เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งคอกเพิ่นอยู่นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่จะพาท่านผู้ชมไปดูคอกงัวเพิ่น เพราะว่า นี่ครับ เพิ่นอัดฟางไว้ อัดเฟืองไว้หลายนะครับ งัวเพิ่นมีอยู่ 14 ตัว เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งงัว งัวเพิ่นมีอยู่ 14 ตัว มีแต่ตัวงามๆ เด้ เพิ่นถามเพิ่นว่า เป็นงัวพันธุ์อิหยังนั่น เพิ่นบอกว่าเป็นบราซิลลูกผสมว่าซั่น บราซิลลูกผสม ผสมกับงัวไทยใหญ่ ผมมาเบิ่งของเพิ่นแล้วก็งามของเพิ่นอีหลีนะครับ น่าดู แต่ว่าพี่น้องก็อย่าลืมเด้อล่ะ เข้ามาเบิ่งช่องหมอลำเทิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดซับสไครบ์นะครับท่านผู้ชม เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูหลายๆ อย่าง หลายๆ แนว บ่ว่าสิเป็นพืช บ่ว่าสิเป็นสัตว์ บ่ว่าสิเป็นเกี่ยวกับเกษตรอิหยังนี่แหละนะครับ ผมก็หมอลำเทิ่งก็พยายามเอางามๆ มาออกให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน แต่ว่าก็บอกพี่บอกน้อง มาติดตามให้นำแน่ ช่องหมอลำเทิ่ง มีของแปลกๆ มีแนวดีๆ ก็เอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ หลังจากเพิ่นตัดข้าวแล้วเนี่ย เดี๋ยวเพิ่นก็สิหอบมาใส่ฮางงัวม่วนนี่นะครับ สิหอบมาใส่ฟาง ฮางงัวม่วนนี่ ผมก็พยายามให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันหลายๆ นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเยอะๆ ได้ดูกันมากๆ ให้มีสาระ เพิ่นเลี้ยงงัวก็เลี้ยง มื้อนี้มันฝนตกรินท่านผู้ชม ฝนตก ฝนตกปรอยๆ ปล่อยงัวออกบ่ได้ก็เอาขังไว้ในคอก ก็ไปตัดต้นข้าวตัดหญ้าผสมกันเอามาถิ่มใส่ฮางให้มัน หลังจากนั้นก็เอาฟาง มาถิ่มใส่ฮางให้มัน ก็พอให้มันได้กินนะครับ เว้านำงัว คันมื้อใดฝนบ่ตก บัดทีนี้เพิ่นก็ปล่อยออกไป เพราะว่านาเพิ่น เพิ่นบ่เฮ็ดนาเลย นาเพิ่นนี่เพิ่นสิปล่อยไว้ให้โล่งเลย งัวมันก็สามารถสิย่างออกไปหากัดกินเล็มกิน อีกส่วนหนึ่งเพิ่นก็ปลูกหญ้า แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดข้าวนี่ สองผัวเมียเพิ่นนี่ เพิ่นเฮ็ดข้าวสองงาน เพิ่นว่าพอกินอยู่ว่าซั่น เหลือจากนั้นก็คือเอาไว้เลี้ยงงัวอย่างเดียวนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดดีอยู่เลยท่านผู้ชม ก็สิว่าเพิ่นเฮ็ดดี นาเพิ่นนี่ก็อยู่ประมาณจัก 20 ไร่นะครับ อยู่ประมาณ 20 ไร่ ก็เผื่อๆ นะครับ สองงานนี่ก็สิประมาณจัก 2 ไร่หรือ 3 ไร่นี่แหละนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดนา บาดเหลือจากนั้นแล้วเพิ่นก็ปลูกหญ้าแหน่ ปลูกหญ้าบ้าง ปล่อยให้มันเป็นที่โล่งบ้าง เพิ่นได้ปล่อยงัวเพิ่นนะท่านผู้ชม สามารถสิมาเบิ่งเพิ่นได้นะครับ พ่อใหญ่ทอง เดชะคำภู เพิ่นมีงัวอยู่ 14 โตนะครับ งามอยู่เลย งัวเพิ่นก็งามอยู่นะครับ มีแต่ตัวสวยๆ เป็นลูกผสมของบราซิล มาถามเพิ่น มันเป็นพันธุ์หยังล่ะ พ่อใหญ่ทองถามเพิ่น เป็นลูกผสมบราซิลแล้วว่า กับงัวไทยใหญ่ เอามาสมกันแล้วมันออกมาก็สิเป็นลักษณะนี้ งัวเป็นตาเบิ่งอยู่บัด แต่ว่าผมเบิ่งก็งามของเพิ่นอยู่ดอกนะครับ งามอยู่ งามอยู่ แล้วก็คอกเพิ่นก็บ่ค่อยจื้นนำ ถ้าคอกบ่จื้นงัวมันก็สิได้นอนหลับสบายนะครับ ให้เบิ่งบริเวณรอบข้างนำนะครับ บริเวณรอบข้างเนื้อที่บ้านนะครับ อ้าว เบิ่งคลิปมาก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับพี่น้อง นอนหลับก็ให้พี่น้องได้เงินหมื่นเด้อท่านผู้ชมนะครับ นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วคาล้าน พี่น้องออกจากบ้านก็ให้มีผู้เบิ่งผู้แยง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปหมอลำเทิ่งแล้วก็ให้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง ให้อายุมั่นขวัญยืน เจริญเจริญ ด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ อย่าทุกข์ อย่าจน สวัสดีครับ